นี่พี่บางไผ่เตี้ยเนี่ย นี่เจ๊บางไผ่เตี้ย เจ้าของลูกศิษย์หลวงพ่อไง ลูกชิ้นอ่ะ
อดีตพ่อของคุณพ่อของท่านนายกวิรัตแก้วมณีเนี่ยก็เป็นไวยาวัจกรวัดที่นี่นะครับ ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าลูกๆก็ยังทำบุญไปให้อยู่
ครับผมโอเคนะครับ
เรามีความยืนตลอดไม่เคยนั่งเลยไหมเนี่ย ไม่ได้นั่งไม่ได้เดี๋ยวท่านประธานให้ว่าเอา
ครับ
พระไม่มีความอดทนอาจารย์ไม่มีความอดทนเสียเลย
ตัวไหนเอ็ดครับท่าน
ได้
ยืนไว้ก่อนยืนบ้างเนาะ
ตอนนี้ก็ต้องขอเจริญพรท่านประธานและรองประธานก็แห่รอบโบสถ์ไปแล้ว3 รอบ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยอาจารย์
ครับผมไม่เหนื่อยเนาะ
ขอบใจลูกเอกนะจ๊ะ ขอบใจลูกเอกที่ โยมเชิญเลยจ้าโยมเอาไปตั้งไว้นะ
ครับเดี๋ยวสำหรับนะครับผ้าป่าที่นำมาในปัจจัยนะครับที่มาทั้งหมด5กระถางนี้นะครับเดี๋ยว ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดก็คือท่านพระสมุสุจินนะครับบอกว่าให้นับยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งเลยเนาะ อะไรนะเดี๋ยว อย่าพูด เดี๋ยวนั่งด้านบนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ครับเดี๋ยวจะให้ท่านประธานได้กล่าวนำกฐินก่อนเนาะนะ
อย่างนี้ต้องแก่
เรายังได้อยู่ครับเดิน ขึ้นมาเลยนะครับ ที่มีส่วนร่วมเป็นประธานทุกท่านเลยนะครับพอขึ้นมาด้านบนนี้ แล้วนะครับเดี๋ยวกระผมจะขออนุญาตเรียกรายชื่อของทุกท่านนะครับเพื่อรับผ้าไตรนะครับเพื่อรับผ้าไตรเพราะว่าตรงนี้นะครับ ชี้แจงให้ทราบนะครับท่านนายกศิลาแก้วดีบอกว่าอยากให้ทุกท่านนะครับได้มีส่วนร่วมในการเป็นประธานในการทอดกฐินนะครับไม่ต้องมีเงินถึง100,000 บาทแต่ว่ามีเงินแค่จำนวนหนึ่งนะครับจากรายชื่อที่ท่านนายกขอไปนี้ก็สามารถเป็นประธานในการทอดกฐินนะครับ พร้อมนะ เก้าอี้อยู่นะครับเก้าอี้ขอเชิญนั่งให้เต็มก่อนเนาะเราจะได้รู้ว่าเก้าอี้ตรงไหนว่าง